สวัสดีครับ วันนี้มีคนส่งของมาให้เนาะครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าเป็นชื่อใครนะครับ เป็นคนส่งมาให้เนาะ
หมด
นี่คือชื่อคนส่งมาให้นะครับ มดเจม นะครับ ส่งมาให้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนะครับ ต้องลุ้นกันหน่อยว่าเป็นอะไรครับอยู่ข้างในนะครับ ยาวเลย นั่นแหละ ดึงเลยดีกว่าโบ๊ะบะเลยดีกว่าอ่ะ กินแบบโบ๊ะบะเลยอ่ะ โบ๊ะบะเลยอ่ะ ช่วยกันดึงนะ
ติดมือ
โอ้ติดมือมันเหนียวเนาะเดี๋ยวดึงทางนู้นอ่ะเดี๋ยวจะดึงทางนี้อ่ะช่วยกันดึงโบ๊ะบะโบ๊ะบะเนาะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะ อ่ะดึงตรงขอบนี้อ่ะ ดึงขอบเลยดึงออกเลยแล้วเอาเข้าไปดึงเข้าไป <laughs> ใกล้จะได้เห็นนะครับว่าข้างในคืออะไรนะครับ ออกแล้วออกแล้วเอาเปิดฝาเลยเปิดฝา ลุ้นกันหน่อยครับว่าข้างในคืออะไรนะครับเปิดฝา โอ้อะไรอยู่ข้างในเนี่ยดึงออกมาเลย โอ้ห่อมาอย่างดีเดี๋ยวเอากระดาษนี้ออกก่อนเนาะกระดาษนี้ออกก่อน เอาถุงออกก่อน ว้าวนี่คือสิ่งที่อยู่ข้างในนะครับ นี่คืออะไรครับเนี่ย
ลูก
ฮะเขาอ่านว่าไงเนี่ย อ่านว่าไงครับ
ไม่ฟัง
สีภูมิฟาร์ม อินทผลัมครับนี่ครับ
อินทรา
นี่คืออินทผลัมนะครับ ส่งมาจาก
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ครับนี่ครับอินทผลัม โอ้ ก็จะกินยังไงไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยสันทัดเหมือนกันนะกินยังไงไม่รู้นะ
เนี่ยมันมีแม่เนี่ย
ดูที่มันเป็นยังไง ครับ
มันเจ็บ
อินทผลัมกันเนี่ยครับ
คือครบเลย
ครบแล้วเหรอลองกินดิลองกินโชว์ดิ ลองกินโชว์ดิ
บอกโหลำกำเป้าพูดกินกัน
ลองกินลองกินดูก่อน อินทผลัมครับนี่ครับ
มันแข็ง
เคยกินแต่ไอ้ที่เขาแบบว่าเขาแช่อิ่มนะครับ กินแบบที่เขาแช่อิ่มอะ
มันแข็ง
แต่แบบสดๆงี้ไม่รู้ยังไงนะ เดี๋ยวลองกินดูก่อน
มันแข็ง
มันจะกินยังไง หวาน
หวาน มีเม็ดด้วย
อร่อย อร่อยเนาะแซ่บหลายเนาะ กรอบครับกรอบหวาน มีเม็ดด้วย เม็ดกินได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
หมัดได้
น่าจะไม่ได้เนาะ
มันยางติด
ฮะมียางด้วยเหรอ อ่ะกินอีกไหม อร่อยนะครับอร่อยกรอบมันนี่กรอบหวานครับกรอบหวานหวานกรอบ
หวานแล้วก็กรอบ
โอ้
<laughs> ป้าพูดมันรู้สึกมันมียางติดเขี้ยวอ่ะ
มีย่างเหรอ ไม่มีนะ
มันรู้สึกเหนียวเหนียวเขี้ยวอ่ะ มีหลายอันเลย
นี่ครับ อินทผลัม ส่งตรงจากบุรีรัมย์ครับ
ส่งจากบุรีรัมย์
ขอขอบคุณ นะขอบคุณยังเอาขอบคุณป้านุ่มกันนะพี่มด พี่เจมส์ คุณต่อย ยาจง